ก่อนจะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมอยู่กับ เราอีกเช่นเคยนะครับช่องพลายชัยมงคลนะครับ วันนี้อยู่กับพ่อใหญ่ทองคำนะครับผม นี่ครับ วันนี้มาดูอาการตกมันของพ่อใหญ่นะครับเป็นวันที่สองแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่ควันตกมันเหรอ
ครับผม
จักมือตกควันตกมันเนี่ย
ตกมันได้สามสี่วันนี้แหละครับ
สามสี่วันแล้วครับผมตกมันได้สามสี่วัน คือตกก่อนที่วันที่เราจะแห่บุญพระเวทนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ควานครับผม
คอนแจ็คครับ
ครับ
ตกได้สามสี่วันแล้วครับ ไปไงมาไงครับควานสวรรค์ถึงลมเลยพัดมาทางนี้
<laughs> วันนี้มาจาก โนนพิมานครับ
อ๋อไป
ไปตักบาตรบุญลังช้างมาเช้านี้นะครับ
เข้าเข้าร่มเข้าร่มไปก่อนครับเข้าร่ม
ครับผม นี่กินหญ้าอยู่ครับผมนี่วันที่ควานแจ็คเอา
สับรถมา
สับปะรดมาให้นะครับแล้วก็มาให้น้ำด้วยครับตอนกลางวันครับ
ได้ยินเขาว่าวิ่งวิ่งโยกพาเจมคนนะครับ
เพราะว่า ใช่ครับ เมื่อเช้ามีอาการนะครับขี่ผมขี่ ใจมงคลเดินผ่านมานะครับพ่อใหญ่เขาเห็นเขาก็วิ่งเข้าใส่เลยครับ
คือช่วงการตกมันนครสวรรค์เขาก็
เอ่อนะครับ นี่คือนั่นแหละครับคืออาการตกมันของช้างนะครับ
มีอาการขู่
ถ้าเห็นเพื่อนเห็นรถไม่ได้เลยนะครับผมนี่ มันจะเกิดอาการ แบบ
หงุดหงิด
คล้ายๆหงุดหงิดมากเลยครับหน้ามืดตามัวทันทีเลยครับ จะวิ่งเข้าใส่จะโดดเข้าใส่อย่างเดียวนะครับเพราะว่า เป็นอาการของช้างตกมันนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม เราก็ระมัดระวังครับ save ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับผมในการเข้าหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารให้หญ้าให้น้ำครับผม ต่างๆนะครับ ก็เสียดายแทนนะโค้ชแจ็ค
ครับผม
ที่
ไม่ได้ร่วมงาน
ก่อนงานนะไม่
ครับไม่ได้ร่วมงานบนพระเวทนะครับ
ไม่ได้ร่วมงานบุญประเวทเลยครับเพราะว่า
เสียเสียก็เสียใจพอสมควรนะครับ
ครับ
เพราะเนื่องจากพ่อใหญ่มีการตกมันก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากมาเจอสาวๆด้วยนะครับพ่อใหญ่ก็ยัง
อ๋อ อาการนี้ก็คือว่าขณะที่มารอแห่งานอยู่
ใช่ครับ
สองวันนะครับ
ก็มีอาการตกมัน
มาถึงถิ่นนี้จะเป็นช้าง เพศเมียเยอะนะครับผม เมื่อพ่อใหญ่ก็เคยอยู่แต่ตัวเดียวนะครับพอมาได้กลิ่นสาวๆนะครับอย่างนี้ครับ ก็อาการก็จะ เกิดอาการขึ้นทันทีนะครับผม ตามภาษาของช้างพายนะครับผม ในเมื่ออยู่
ที่ค่อนที่ค่อนข้างจะมีอายุสักนิดนะครับเนาะ
เอ่อ ครับ ปีนี้พ่อใหญ่แก
สมบูรณ์มากครับ
เท่าไหร่แล้ว ปีนี้สมบูรณ์มากนะครับผมเนี่ยอ้วนมากอ้วนตุ๊บเลยครับ
ได้ไปกินข้าวเหนียวได้ไปกินข้าวเหนียวด้วย
หลังจาก หลังจากที่ไปทัวร์ต่างจังหวัดมานะครับอ้วนอ้วนขึ้นนะครับเยอะเลยครับ ครับในเมื่ออ้วนอ้วนขึ้นนะครับเพราะว่า มันก็จะเป็นการแบบสะสมนะ
สะสมฮอร์โมนครับ
สะสมฮอร์โมนให้ให้มันเยอะขึ้นนะครับพูดง่ายๆนะครับ มันก็เลยจะทำให้เกิดอาการตกมันนี่ไวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ อุตส่าห์มารองานนะครับมันจะแห่พระเวทแต่กลับไม่ได้แห่นะครับ <laughs> โอ้ก็ไว้ โอกาสหน้าเนาะควานเนาะ
ครับ
อืม
โอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่เราคงจะร่วมกันกันอีกเนาะครับมันก็เป็นเรื่อง
วัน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 ที่สี่ด้วยนะครับวันที่สี่ก็ไม่ได้ไปนะครับที่
อ๋อวันที่สี่ที่ที่ที่สกลใช่ไหม
ที่ ครับภูสกลครับภูพานเนาะ
ภูภูผาภูพาน
ครับ ครับ
ควานแจ็คก็รับการไว้ไม่ใช่เหรอพ่อใหญ่
รับไปครับ
รับไว้เนาะ
พอดีควานโต้งเขาให้งานมานะครับก็
โอ้
เราไม่สามารถไปได้ครับก็ต้องจอดเหมือนเดิม
ก็ต้องก็ต้องหาตัวอื่นแทนดิ
ครับต้องหาตัวอื่นแทน
ครับ
ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันคือ
ก็เป็นเรื่อง ครับมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะควานครับเป็นเรื่องธรรมดาครับของช้างพายเรานะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ช้างพายต้องทำใจหน่อยครับ
ครับผม เพราะว่าควานแจ็คเขาดูแลดีมากครับ อาหารการกินเนี่ยกับพ่อใหญ่ที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องครับ
โดยอยากให้ให้พ่อใหญ่สมบูรณ์นะครับคุณตะวัน
ใช่ครับผม
คือบางครั้งบางทีเราก็คิดว่าอายุเยอะแล้วเราก็ให้ให้ให้กินไปเรื่อยๆครับเต็มที่เลย
ให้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 อาหารได้ตามไอ้สะดวกเลยเนาะ
ครับผม
แบบไม่ต้องกักเนาะ
ไม่ต้องกักครับให้เต็มที่เลย
ให้แกกินเต็มที่นะเพราะว่าแกก็อายุเยอะครับ
ครับ ครับผม
แต่ถึงจะอายุเยอะนะครับแต่การตกมันก็ยังยังไม่หมดนะครับผม เพราะว่าอายุของการตกมันนี่ นู่นแหละครับปลาเข้าไปหลัก
เกือบเกือบเกือบร้อยด้วยเลยครับเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังยังตกก็มีนะครับ
บางเชือกเจ็ดสิบแปดสิบนี่ก็ยังตกมันอยู่ได้นะครับผมช้างพาย
อยู่ที่ความสมบูรณ์ด้วยครับ
อยู่ที่ความสมบูรณ์ของแต่ละเชือกนะครับผม แต่ เมื่ออยู่กับ กับคนเนี่ยใกล้ๆอย่างนี้ก็ไม่มีอาการที่ว่าจะจะโดดใส่นะครับจะกระโจนใส่นะครับผม สำหรับพ่อใหญ่นะครับแต่เขาจะเป็นเฉพาะรถครับ รถกับช้างนะครับ ที่จะเขาจะมีอาการที่แบบว่าจะ ทับใส่นะครับ แต่กับคนนี้นี่ไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็ถือว่า ก็ ยังดีอยู่นะครับอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ถึงไงเราก็ต้องเซฟเนาะ
ครับระมัดระวังครับ
ระมัดระวังครับจะ
ไม่ใช่ว่าเราจะเข้าเข้ามาเลยก็ได้
จะเข้ามาเลยอย่าเข้าแบบสุ่มสี่สุ่มห้านี้ไม่ได้นะครับผมเราต้อง
ใครจะเข้าก็ได้เดี๋ยวก็ได้มันไม่ใช่ครับต้อง
ต้องใช้ความระมัดระวังนะควาน
ต้องมีความระมัดระวังแล้วก็ ความคุ้นเคยกันเป็นพิเศษครับ
ความคุ้นเคยด้วยนะ
ครับ
บอกพูดง่ายคือการรู้ใจของเขา
ครับการไว้ใจ
รู้ใจด้วยนะครับ
เราไว้ใจเราเราไว้ใจเขาครับ
ครับผม
แต่เราก็ยังระแวงกันอยู่เพราะว่าช่วงตกมันนครสวรรค์เนาะ
ครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมเรื่องตกมันก็
เราเรา ครับ แต่ยังไงเราก็
คล้ายๆกับคนบ้าครับพูดง่ายๆเนาะครับผม
ครับใช่ใช่ครับ เหมือนคนเมาครับคนเมา
เขาจะจำอะไรไม่ได้นะครับผม
แต่ถ้าเราไม่เข้าเลยไม่เก็บกวาดขยะเลยพอเราอยู่หลายๆเดือนมันก็จะทำให้ ไม่มีที่นอนนะครับแล้วก็ไม่มีที่ให้อาหารนี้เราก็ต้อง
ครับ นี่ต้อง
ทำเท่าที่ทำได้ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับควานแจ็คนะครับผม
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามา ทางเพจหรือว่าทางช่องต่างๆของทีมงานของเรานะครับผมก็ยังสบายดีเลยก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ครับผม
ชีวิตต้องสู้ต่อไปครับ
ครับผมครับเราต้องสู้เพื่อช้างของเรานะครับ
ครับผมให้เขาอยู่ดีกินดีเราก็สบายใจครับ
ครับ ใช่ครับ
เราข้าวเหนียวปั้นหนึ่งนี้เราก็อิ่มได้แล้ว
ครับ
แต่เขากินเยอะนะครับเราต้องให้เขากินก่อน
ครับผม นี่ก็
แต่บางคนก็ได้ยินข่าวว่างานต่อเนื่องครับตัวนี้
ก็
สวัสดี
ช่วงนี้ก็พอไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่า สงกรานต์นี่ก็พอมีเข้ามาบ้างนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงที่ถือว่าปลดล็อกได้แล้วนะ
ครับ อาจจะเป็น
ก็พอลืมตาอ้าปากได้แหละครับผม
ใช่ครับอาจจะเป็นช่วงเขาเรียกอะไรนะ อาจจะมีงาน ช่วยกันบ้างงานเคยไปพึ่งพาอาศัยกันอย่างนี้ทีมงานเราเนาะคอนสวรรค์เนาะ
ใช่ครับผม
คือคือ หัวใจต้องใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าตับเขาว่าอย่างนี้เนาะ
ว่าจะอยู่กับตับครับ
หัวใจใหญ่กว่าตับ
สำหรับทีมงานของช้างวัฒนธรรมของพวกเรานะครับผม
ขาดทุนไม่ว่าได้หน้าเป็นพอนะครับเนาะสโลแกนของ ของวงพญาหมอนะครับเนาะ
ครับผมใช่ครับผม
ทีมงานของเรา
นี่ก็
สมบูรณ์ไหมครับความสมบูรณ์ปีนี้พ่อใหญ่สมบูรณ์มากไหม
ปีนี้สมบูรณ์มากครับพ่อใหญ่สมบูรณ์มากครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่
ที่จะตกวันเนาะ
ที่จะตกมันครับ
ครับ
ในเมื่อช้างสมบูรณ์ครับก็ย่อมเป็นไปได้นะครับทุกทุกเมื่อนะครับผม วันนี้ก็แจ็คนำอาหารแล้วก็ให้น้ำครับช่วงกลางวันครับ
แล้วก็ตอนค่ำ
เพราะว่าแดดร้อนมากครับช่วงกลางวันนะครับ ต้องออกมาให้น้ำบ่อยๆครับอย่างน้อยวันละสองครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
พอดีวันนี้ติดภารกิจไป
เป็นเลือกตั้งใช่ไหม
เลือกตั้งนะครับเนาะเลยมาสายนิดหน่อย
อ๋อครับผม ก็เลยมาสายนิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวบ่ายสามโมงเย็นก็จะให้อีกทีหนึ่งนะครับ
บ่ายสามโมงเย็นแล้วก็จะให้อาหารแล้วก็ให้หญ้าอีกทีก็เป็นว่าจบนะ
ครับจบครับ
ครับวันหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ อาหารครับเล็กของ
วิธีคนเลี้ยงช้างอย่างเรา
ช้างตกมันนะครับผม เราก็จะให้แบบ ปกติของช้างธรรมดานี่ก็ไม่ได้นะครับผม
ไม่ได้ครับให้เป็นเวลา
มันก็คนละประเด็นกันนะครับผม
ถ้าหายตกมันแห้งตกมันก็ก็จะให้เป็นปกติอีกแบบนึงอีก
ใช่ครับ ปกติพ่อใหญ่ที่เป็นช้างนิสัยดีนะครับผมในเมื่อเวลาเขาไม่ตกมันนะครับ เด็กเข้าได้ผู้ใหญ่เข้าถึงครับ จับได้ลูบคลำได้ครับสัมผัสได้ครับ ยิ่งถ้ามีของกินเนี่ยก็ยิ่ง โอ้สบายเลยครับนิสัยดีครับ พ่อใหญ่ของเรานะครับ ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับควานแจ็คด้วยนะครับผม เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับ
โอกาสหน้าเราก็จะมาเก็บคลิปดีๆให้ดูอีกนะครับเนาะมาสวัสดีนานๆเราได้เจอกันทีนะครับก็ฝากช่องพายชัยมงคลด้วยนะครับ
ครับผมครับ ครับผม
ฝากติดตามทาง ช่อง
YouTube
YouTube เลยก็แฟนเพจเนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับทางช่องชัยมงคลฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ควานสวรรค์เยอะๆนะครับ
ครับผม
เราก็จะอัปเดตอาการของช้างในกลุ่มของเราให้ดูเรื่อยๆเนาะ
ครับผมทุกๆเชือกนะครับผม
เชือก
ครับก็ คงจะยุติคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยว คลิปหน้านะครับค่อยเจอกันนะครับมีคลิปดีๆนะครับผมจะนำมาเสนอให้ เอฟ ซี ของช่องได้ชมกัน ทุกๆครั้งไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณจากใจจริงนะครับของควานสวรรค์ครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ